Hello, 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 how are you? I am fine, I am fine. I hope that you are too. วันเจกุลสวัสดีครับ Hello student สวัสดีบ่ายวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะลูก เพราะฉะนั้นวันนี้พบกับ teacher สันนะครับในวิชาภาษาอังกฤษนะลูกอ่าพวกเราได้ใบงานแล้วหรือยังหยิบใบงานขึ้นมาลูกอ่าของวันที่ สิบเก้านะลูกอ่าใบงานตัวนี้ง่ายๆนะครับ very easy ง่ายมากเลยอ่ามาดูคำสั่งก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะทำใบงานทุกครั้งเลยลูกอ่า don't forget อ่าอย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืมอ่าลูกเขียนชื่อใช่ไหมลูกเขียนชื่อพวกเราลงไปนะครับอืมแล้วก็ชั้นไหนเอ่ยนะครับ ชั้นอนุบาลอะไรก็เขียนลงไปนะครับ แล้วมาดูคำสั่งนะลูกคำสั่งในใบงานของพวกเราหรือว่า worksheet อ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพอ่านคำศัพท์ตาม teacher นะครับ teacher จะพาอ่านแล้วก็ให้นักเรียนเขียนตามคำศัพท์ตามรอยประนะครับอ่ามาดูภาพแรกนะลูก Look at the uh, first picture อ่าดูภาพแรกนะลูกภาพแรกเป็นภาพของปลา อ่านตาม teacher นะครับอ่าตามรอยประพวกเราไปทำเองนะครับอ่าแต่อ่านตาม teacher นะครับโอเคคำแรกอ่านว่า fish
Fish.
อ่าอีกรอบลูก fish
Fish.
แปลว่าอะไรลูกแปลว่าอะไร What does it mean? อ่าแปลว่าปลานะครับอ่าออกเสียงดังๆแล้วก็ให้ชัดเจนนะครับอ่าภาพที่สองลูกภาพที่สอง
ปลา
crab
Crab.
crab
Crab.
อ่า crab แปลว่าปูนะลูกปููนะครับอ่าแล้วก็เขียนตามรอยประนะครับอ่านแล้วก็เขียนตามรอยประนะครับอ่าภาพที่สามตามลายขวางลายนอนนะครับ
ป
shrimp
Shrimp.
shrimp
Shrimp.
อ่า shrimp แปลว่า
กุ้ง
กุ้งนะครับอ่ากุ้ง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 อ่านตามแล้วก็เขียนตามรอยประให้ถูกต้องนะครับอ่าสะกดยังไงอ่าให้พวกเราสะกดแล้วก็เขียนตามรอยประเองนะครับ มาดูคำต่อมานะครับคำที่สี่คำแรกของแถวสองนะครับอ่าพวกเรารู้ไหมอ่าเป็นรูปเสือเสือภาษาอังกฤษว่าไงลูกเออเก่งมากลูก
Tiger.
tiger
Tiger.
Yes, good. Tiger แปลว่าเสือนั่นเองนะครับ
เสือ
เสือเสือนั่นเองอ่าถัดไปถัดไป อ่าสิงโตภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย
Lion.
อ่า lion
Lion.
อ่า lion
Lion.
อ่าเก่งมากลูกเก่งมากนะครับ เขียนตามรอยปะนะครับ อ่าต่อมาถัดมาลิงโอ้โหแน่นอนเลย teacher พาพวกเราไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วใช่ไหมพวกเราจำได้ไหมเอ่ยอ่า monkey
Monkey.
อ่า monkey
Monkey.
อ่า monkey ก็แปลว่าลิงนั่นเองนะแถวที่สามนะครับแถวที่สามคำที่อ่าหนึ่งนะครับแถวที่สามนะครับแถวอ่าสุดท้ายอ่าแกะแกะแกะภาษาอังกฤษอ่าพูดตาม teacher นะครับ sheep
Sheep.
Sheep
Sheep.
อ่า sheep ที่แปลว่าแกะนั่นเองนะครับลูกแกะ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 นะครับแกะอ่า
แกะ
sheep นะครับต่อมา กระต่าย rabbit
Rabbit.
Rabbit
Rabbit.
อ่าออกเสียงชัดเจนนะครับ แล้วก็สุดท้ายสุดท้ายงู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 บ้านใครมีงูเออ อ่าระวังนะครับช่วงนี้หน้าฝนงูเยอะโรงเรียนเราก็เยอะมากเลยนะครับเจอแทบทุกวันเพราะว่าพวกเราไม่มาโรงเรียนอ่างูก็เลยมาโรงเรียนแทนพวกเรา ไม่เป็นไรนะครับอ่าคราวนี้เรามาอ่านภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย snake
Snake.
อ่าอีกรอบลูก snake
Snake.
อ่า snake ก็คืองูนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเขียนตามรอยปะแล้วก็ ถ้าเขียนเสร็จนะครับ ออกเสียงตาม teacher ถ้าใครไม่ทันก็ สามารถ กลับไปดูใหม่อีกรอบได้นะครับ ถ้าใครทำไม่ทันของ teacher หรือว่าออกเสียงไม่ทัน เพราะฉะนั้นหลังจาก อ่านแล้วก็เขียนเสร็จนะครับเวลายังเหลือเยอะเลยพวกเราก็มีดินสอสีใช่ไหมลูกอ่าก็เอามาระบายภาพได้ลูกอ่าเวลาเยอะมากเลยเราอยู่บ้านอ่าต้อง ทำใบงานนะลูกเพราะว่า เดี๋ยวเราจะลืมถ้าไม่ทบทวนนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ เรื่องใบงานนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอามาทวนคำศัพท์คำพ้องก่อนดีกว่านะครับศัพท์คำพ้องให้ร้องเป็นเพลง เอาสิครับสิครับเหมือนเดิมเริ่มจากสัตว์หมุดชายจนถึง เสือ tiger เดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวจะลืม
สันมุชา
สัตว์มุดชาย
ย
cow tail
Cow tail
บอก
ออก out
ออก out
cow แม่วัว
cow แม่ วัวเฮ
วัวเฮ
get
Get ได้รับ
ได้รับ จับ cat
Mat
mat เสือ
เสื่อ
เสือ
เสื่อ tiger
tiger yes เก่งมากเลยนะครับร้องแล้วก็กลับไปท่องแล้วก็ทบทวนคำศัพท์ทุกๆวันแล้วเราก็จะเรียนภาษาอังกฤษได้เก่งๆนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ teacher ขอกล่าวคำว่า goodbye สวัสดีครับ